ว้าวสวยมากพ่อ พ่อมาดู สุดยอดพ่อสวย
โอ้ยยังสวย ไม่เอาบ้านไปบัวไปทำอาหารดิ
มานี่ดิ โอ้ย ยังสวยอ่ะ
โอ้ยมีชิงช้าตรงนี้ด้วย
ว้าว
ขึ้นทางไหนเนี่ย
แม่ถ้าเกิดกินเด็ดอัน
น้ำใสไหม
ถ้าเกิดกินเด็ดอันนี้ได้อะ
น้ำใสไหม
ปิดประตูแม่ถ้าเกิดกินเด็ดอันนี้ได้อะ
แอด ว้าวอ่ะ
เปิดประตู
นู่นมีวัวเดินไปแล้ว
กลัว แม่ไอ้กินเด็ดให้
ว้าวไหมเดี๋ยวเราพายเรือกัน ฮัลโหล วันนี้เรามาที่บ้านบุญยละอะไรไม่รู้
อืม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 
มาแล้ว
โอเค
โอ้ชิคโอ้ชิค
มีบ้านด้วยนะนี่ดูดิ
โอ้
ปล่อยไปลูกปล่อยไป ปล่อยไปธรรมชาติ
คนทับเปิดประตูบ้านหน่อยเร็ว เปิดประตูบ้าน
แอด
พัก
เอ เบอร์จริงช้าจริง ไปชิงช้า
แล้วเขาบอก แบบฟรีสไตล์เขาบอกฟรีสไตล์
อืม
เป็นไง
แม่
ชอบอุ้ยเห็นไหมเขาแม่ ใส่ชูชีพนะแล้วพายเรือนะโอ้ยมายังมาแล้วมั้ง
แม่ต้องมาหา
ไปดูกันไป
มาแล้วนู่นนะ
หน่อย
ดูบนบ้านกัน
มา เร็วเร็ว
ตื่นเต้นตื่นเต้น
พี่กิตมา
ไปแล้วไปดูบนบ้านกัน
นี่ แล้วมีฝั่งนี้อีกนะมีฝั่งนี้อีกนะ
ไปเลยไปลองข้ามสะพานดูกัน
ไปดูบนบ้าน
เอาเร็ว
มายัง ระวังด้วยนะ เขามายัง ไม่มาเหรอ
อืม
ลองเข้าบ้านก่อนดีกว่า